เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
รถจักรยานยนต์ชนกลางลำกระบะเหตุเลี้ยวตัดหน้าบาดเจ็บ1ราย พลังโซเชียลนักท่องเที่ยวแห่เล่นน้ำแก่งสามชั้นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตราด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดสร้างฝาย3ตัว3ตำบลช่วยเกษตรกรเก็บน้ำใช้ช่วงหน้าแล้ง รถจักรยานยนต์ชนกลางลำกระบะเหตุเลี้ยวตัดหน้าบาดเจ็บ1รายที่หน้าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนายมโนรัตนวานอายุ57ปีบาดเจ็บบริเวณสะโพกที่ขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกจค5ตราดชนกลางลำรถกระบะหมายเลขทะเบียนบย3776จันทบุรีของนายมานะยี่ส่องอายุ52ปี นายมานะกล่าวว่าตนเองขับรถมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตราดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตนเองได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเลี้ยวกลับบริเวณหน้าสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดก่อนจะถูกรถจักรยานยนต์คู่กรณีชนกลางลำด้านนายมนูกล่าวว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์ตามรถยนต์กระบะคู่กรณีมาเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถยนต์ได้เลี้ยวกระทันหันตนเองเบรกไม่ทันทำให้พุ่งชนกลางลำจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว พลังโซเชียลนักท่องเที่ยวแห่เล่นน้ำแก่งสามชั้นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตราดหลังวัยรุ่นแชร์ภาพลงเฟซบุ๊กด้านร้านค้าทำเงินวันละ 2,000 บาทขณะที่ปีหน้าวางแผนจัดระเบียบใหม่ ที่แก่งสามชั้นลอยต่อหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 11 ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ประชาชนแห่มาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากหลังจากมีวัยรุ่นในตำบลกลุ่มหนึ่งได้ถ่ายภาพลงโซเชียลเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาจนทำให้แก่งสามชั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตราดในช่วงพริบตาที่มีทั้งกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุเดินทางมาพักผ่อนวันละเกือบ 1,000 คนนอกจากนี้ยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นำอาหารน้ำและมาตั้งร้านค้ากว่า 10 ร้านเฉลี่ยวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวนายมานะพยัคฆ์สิงห์เจ้าของร้านขายส้มตำไก่ย่างกล่าวว่าตนเองเป็นร้านแรกที่มาตั้งขายอาหารบริเวณนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะแบบนี้หลังจากที่มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในพื้นที่ถ่ายภาพลงโซเชียลทำให้กระแสการอยากมาเล่นน้ำที่แก่งสามชั้นเพิ่มมากขึ้น
ตั้งร้านร้านแรกเลยที่เขามาตั้งร้านแล้วก็สอบทำ เป็นอย่างดีเลย แล้วก็มาช่วยถามก็คนนั่งคนเดียวคนก็เลยเริ่มมาเข้ามาเข้า ก็มากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวนี้มันเร็วอะเนาะอินเทอร์เน็ตอะไรนี่ไปเลยเร็วมาก มันก็เลยสื่อสารกันได้เร็วมากแค่ประมาณไม่ถึงเดือนอะก็เนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ผมมาขายวันที่8วันแรก แล้วก็ ชนวันที่8แล้วเนี่ยก็ได้เดือนหนึ่งที่ว่าคนหนาวแน่นเมื่อก่อนก็มีเด็กมาเล่นกันเล็กๆน้อยๆเด็กมันโดดเล่นน้ำเล่นอะไรกันเล็กๆน้อยๆ
ด้านนายสุรชัยด้วงนุ่มพ่อค้าอีกรายกล่าวว่าตนเองเพิ่งมาตั้งร้านค้าได้เพียง3 วันทำเงินได้วันละ 500 ถึง 1,000 บาท แต่อยากให้มีการจัดระเบียบร้านค้าทั้งหมดให้ไปอยู่ด้านบนหรือด้านนอกเพื่อเหลือพื้นที่ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแล้วไม่มีที่นั่ง
ก็ มันก็ได้นะวันหนึ่ง500-600 บาทถึง1,000จริงๆแล้ว ชุดค้าขายน่าจะขึ้นอยู่ข้างบนข้างล่างแล้วก็ทำให้มันดูดีแล้วก็ คนท่องเที่ยวจะได้มีที่นั่งกันเยอะๆเพราะคนมาแล้วบ่นขึ้นไปบ่นข้างบนว่าไม่มีที่นั่งนะ ลงมาแล้วร้านเต็มหมดไม่มีที่นั่งบางชุดก็มาถึงก็เดินเดินซื้อของกลับบ้านเลยมันก็มี
อยากจะให้เขาจัดระเบียบ
ส่วนนักท่องเที่ยวจากอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดกล่าวว่าทราบข่าวจากการแชร์ภาพลงโซเชียลของเพื่อนๆใน Facebook จึงได้ตัดสินใจเดินทางมายังแก่งสามชั้นและเมื่อมาถึงก็พบว่าสถานที่แห่งนี้สวยงามมากซึ่งไม่คิดมาก่อนว่าจังหวัดตราดจะมีแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ด้วยถึงแม้ว่าทางเข้าจะลำบากเป็นลูกรังก็ตาม
ดูเนี่ยเพิ่งมาวันแรกครั้งแรก
อืมแล้วดูบรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
ก็สบายดีอ่ะเย็นสบายดี
อืม
สวยดี
ครับ
ก็น่ามานะน่ามาเที่ยว
ร่มรื่นดีนะ
ดูแล้วเราจะมาอีกไหม
คิดว่าอยากมาอีกอ่ะ
มา
ครับผม
ที่ดูในเฟซอ่ะอยากมามากๆเลย
ครับ
ก็เลยเนี่ยได้โอกาสมาวันเนี้ยเป็นวันแรกครั้งแรกอยากจะมารู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
ทั้งพี่ก็เป็นคนจังหวัดตราดนะแต่พี่อยู่อำเภอเขาสมิง
อืม ครับอึดอัดไหม
ไม่อึดอัดค่ะมันก็สนุกดีอ่ะคนเยอะก็ดีอ่ะ
อืม ครับผม
ถ้าคนน้อยมันก็จะแลเงียบไป
ครับผม
แต่ไม่คิดไม่ถึงเลยว่าที่นี่จะมีคนมาเยอะไงเพราะว่าเพิ่งแบบเพิ่งเปิดอ่ะเนาะ เพิ่งเปิด
ขณะที่นักท่องเที่ยวอีกคนกล่าวว่าตนเองเดินทางมาแก่งสามชั้นหลังจากมีการแชร์ภาพลงเฟซบุ๊กเช่นกันเมื่อมาได้สัมผัสคุ้มค่ากับการเดินทางมาเที่ยวแต่อยากให้มีการปรับปรุงทางเข้าให้ดีกว่านี้เพราะยังเป็นถนนลูกรังการเดินทางยังลำบากหากใช้รถจักรยานยนต์มายังแก่งสามชั้น
สนุกดีครับพี่น้ำเย็นดีครับ
อืมดูแล้วบรรยากาศคนเยอะไหม
คนเยอะเยอะเยอะมากครับมีของกินมีอะไรเงี้ย
ครับ
สะดวกสบายดีครับ
เรารู้ แหล่งท่องเที่ยวนี้มาจากไหน
ก็รู้มาจากแม่ครับ
อือฮึ
แม่เขารู้จักเพื่อนตามเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
ก็เลย
ก็เลยลองมาครับ
ดูแล้วเป็นไง
ก็น่าพัฒนาต่อนะครับ
อือฮึครับอยากให้พัฒนาในรูปแบบ
ก็คงเดิมอะแต่อาจจะมีตรงทางเข้าที่เป็นถนนลูกรังเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดบางคนที่เขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์อาจจะลำบากนิดหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ
พื้นที่มันแคบไปไหม
ด้านนายชัยยาอัดดงคตเจ้าของสวนปาล์มที่ติดกับทางเข้าแก่งสามชั้นกล่าวว่าเดิมสถานที่แห่งนี้เป็นของห้วยแร้งซึ่งเมื่อหมดหน้าฝนน้ำก็จะแห้งและเป็นแก่งหินทั้งหมด3ชั้นยาวประมาณ200เมตรจนชาวบ้านบริเวณนี้เรียกว่าแก่งสามชั้น และชาวบ้านในพื้นที่เดินทางมาเล่นน้ำอยู่เป็นประจำนานหลายปีแล้ว
แก่งตรงนี้มันก็มีมานานแล้ว
ครับ
มันก็เป็นแก่งแต่น้ำมันซ้าจะเป็นแก่ง หินจะมีแบบสามชั้นอะไรเงี้ย น้ำตกมันจะตกหนึ่งสองสาม
ครับ
ก็มีมานานแล้วนี่คนมันยังไม่ค่อยรู้เล่นกันไง
ครับ
แล้วปีนี้คนเพิ่งรู้ในข่าวเดือน14-15 เมษาเนี่ย คนก็เริ่มมาอะไรมาอะไรกัน คือ ประชาสัมพันธ์กันเองอ่ะคนมาก็บอกต่ออะไรไปเรื่อยๆเงี้ย
ครับที่
สิ่งแวดล้อมมีฮะคือทางแผงลอยเนี่ยเขา จ้างคนเก็บขยะ ช่วยกันออก
ครับ
คนละ20-30บางแผง
ครับ
จ้างคนเก็บขยะทำความสะอาด
ครับ ตอนนี้ได้มีการเตรียมส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีหน้ายังไงบ้าง
ก็พี่นาก็จะจัดระเบียบการร้านค้าขายอะไรดีปะนี้ทำความสะอาดให้มันแลสวยนี่
ครับ อืม
ต้อนรับ คนนอกๆมา
ครับดู
ตอนนี้คนที่มากับมาเพราะคนห้วยแล้งคนในเมืองตราดอำเภอเมืองอะไรพวกนี้
อืม
ตำบลอื่นๆก็มีน้อย
ครับ พี่ดูแล้วในปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะ
เยอะเยอะเยอะแน่เยอะแน่ปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวว่าจะมาเราเดือนมกราเพราะมกราน้ำมันเริ่มแห้งแล้วไง
ในส่วนของแก่งนี่สามารถเล่นได้ตั้งแต่เดือนไหนครับ
มก
จนถึงเดือน
ราเลยฮะ
มกราจนถึงประมาณ
ถ้าขึ้นฝนไม่ตกเนี่ยถึงมิถุนานะ
อืมก็คือประมาณ6เดือน
ถ้าขึ้ นฝนตกเร็วมันก็ พฤษภา
ครับ
สำหรับแก่งสามชั้นแห่งนี้เหมาะสำหรับการเล่นน้ำตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนของทุกปีหรือหากปีใดมีฝนตกลงมาเร็วก็อาจจะปิดแก่งสามชั้นเพื่อป้องกันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนื่องจากช่วงหน้าฝนปริมาณน้ำจะท่วมสูงกว่า 5 เมตร
ก็เป็นไง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง7วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดสร้างฝาย3ตัว3ตำบลช่วยเกษตรกรเก็บน้ำใช้ช่วงหน้าแล้ง ที่คลองหนองเสม็ดตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายมานิตอะโขผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเกาะช้าง1ในนามคณะกรรมการโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝาย 94 ฝายทั่วประเทศจังหวัดตราดพร้อมประชาชนตำบลตะกางกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดร่วมกันก่อสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 นายมานิตกล่าวว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดมีโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำในปีนี้ 3 ตัวในพื้นที่ตำบลตะกางตำบลชำรากและตำบลวังตะเคียนเพื่อช่วยกักเก็บน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำในการเกษตรและอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งโดยใช้เสาไฟฟ้าเก่าที่หมดอายุการใช้งานที่ปล่อยทิ้งไว้เป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างฝายซึ่งแต่ละฝายต้องใช้เสาไฟฟ้าประมาณ 60 ต้นและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559
คือจริงๆแล้วเขาต้องการให้ แหล่งน้ำในช่วงที่ในลำคลองเนี่ย คือยกระดับน้ำไว้ไม่ให้ไหลทิ้งลงทะเลโดยสูญเปล่าในแต่ละปี ไฟฟ้าตราดนี่ทำมาทั้งหมด10ฝายรวมของปีนี้ด้วย3ฝาย ก็สิ่งหนึ่งคือในลำน้ำจะได้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งอย่างเพียงพอแล้วก็สามารถมีอาชีพที่เสริมขึ้นมาได้เกี่ยวกับพืชล้มลุก จากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวหรือถ้าเป็นพืชสวนอย่างเช่นกรณีเป็นสวนยางเขาก็จะเปลี่ยนสภาพจากสวนยางบางส่วนเนี่ย มาเป็นสวนผลไม้ หรือสวนผลไม้ที่มีอยู่ในละแวกที่เราทำฝาย เขาสามารถเขาเรียกอะไร ควบคุม ในผลผลิต ของในฤดูกาลหรือผลของผลไม้นี่ได้อย่างดีเลยแล้วก็เขาสามารถขายได้ราคาเพิ่มขึ้น ในช่วงต้นฤดู ก็ความเป็นมาในส่วนตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางท้องถิ่น ก็จะมี ทำเรื่องแจ้งความประสงค์ไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เฉพาะตราดนี่ มี10ฝายแล้วก็จริงๆไฟฟ้าภูมิภาคทำทั่วประเทศ ทั่วประเทศที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมทราบมามันประมาณ80กว่าฝายแล้ว ก็ประมาณ84ถึง86ถ้ารวมปีนี้ก็คง8-90 ฝายแล้วนะครับ ครับ
สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตราดได้ก่อสร้างฝายมาแล้ว10ฝายตั้งแต่ปี 2554 ใน 5 ตำบลคือตำบลชำราก ตำบลตะกาง 3 ฝาย และตำบลด่านชุมพล ตำบลเทพนิมิตร ตำบลท่ากุ่ม ตำบลวังตะเคียน ตำบลละ 1 ฝาย ประมงจังหวัดตราดย้ำผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะทุกแห่งยื่นขอใบอนุญาตภายในวันที่ 11 พฤษภาคม 2559 นี้ นาวาตรีสรรเสริญเสรีรักษ์ ประมงจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากรมประมงได้ออกประกาศกรมประมงเรื่องกำหนดให้ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอาทิปลากระชังเพาะเลี้ยงหอยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดน้ำเค็มในที่ที่จับสัตว์น้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะมายื่นคำขอรับใบอนุญาตพุทธศักราช 2559 โดยให้ผู้กระทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะอยู่ก่อนวันที่ 14 พฤศจิกายน 2558 ในช่วงพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 มีผลบังคับใช้ต้องมายื่นแบบคำร้องขอรับใบอนุญาตในการทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและหน่วยงานกรมประมงจะออกใบรับคำร้องให้เพื่อเป็นหลักฐานเบื้องต้นในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำสาธารณสมบัติจนกว่าจะได้รับใบอนุญาต โดยผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสามารถมายื่นขอรับใบอนุญาตได้ระหว่างวันที่ 27 เมษายนถึง 11 พฤษภาคมนี้ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยยื่นได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดตราด สำนักงานประมงอำเภอ หรือศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตราด ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราด และหน่วยบริหารจัดการประมงทะเลเกาะช้างจังหวัดตราดทั้งนี้ตามพรก.การประมงพุทธศักราช 2558 ถ้าไม่ได้รับอนุญาตมีบทลงโทษคือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท และปรับวันละ 10,000 บาทตลอดเวลาที่มีการฝ่าฝืน ซึ่งการออกประกาศครั้งนี้เพื่อไม่ให้ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมีความผิดในระหว่างที่กรมประมงกำลังเร่งดำเนินการตามบทบัญญัติของพรก.ดังกล่าวที่มีเป้าหมายให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างสมดุลและยั่งยืนรวมทั้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่ที่จับสัตว์น้ำที่เป็นที่สาธารณสมบัติอื่นๆ